คิดยังไงกับแฮชแท็กแบบตอนนั้นที่ว่าวาสนาของโบ
เขาคู่ควรครับผมพวกเราก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับผมไม่ได้มามีกฎหรือว่ามีแบบตั้งข้อจำกัดว่าจะต้องอย่างโน้นอย่างนี้คือโชคดีที่เราได้เจอเขาเราเองก่อนหน้าเจอเขาเราเองก็สบายๆของเราออกไปไหนมาไหนของเราเองอยู่แล้วพอเจอเขาเขาเป็นแบบนั้นด้วยเหมือนกันไปพูดว่าแบบโบโอ้ยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้หรอกมั้งเจอแต่คนไทยเนี่ยแต่จริงๆผมต้องออกมาปกป้องโบก่อนว่าพูดได้แบบผมแบบประทับใจมากๆเลยอะ
สวัสดีค่ะยังไงบ้างคะตอนนี้คุณโบเขากลับมาเมืองไทยแล้ว
เมืองไทยมีโบว์เมลดาแล้ว
เมืองไทยมีโบแล้ว
ผมก็มีอยู่แล้ว
อันนี้คืออะไร
<laughs> ครับผมก็กลับมาแล้วครับผม
คือเราโล่งใจไหมเพราะว่าเราไม่ต้องแกล้งหรือว่าโกหกเขาอีกแล้วว่าต้องบินไปหาเขา
<laughs> ครั้งเดียวเองแหม ก็ ทำไมอ่ะ ใกล้เช้าเหรอ
ไม่แต่เขาระแวงไงโบเขาบอกเขาระแวงไงว่าแบบอุ๊ยถ้าเรื่องนี้เขาแบบเนียนมากอะไรเงี้ยเขากลัวเรื่องอื่นแบบ
<laughs> คือผมไม่ได้เป็นคนโกหกเก่ง ผมเป็นคนวางแผนเก่งใช้คำนี้
คือจะบอกว่าไม่ได้โกหกแต่วางแผน
ใช่ผมตั้งแต่ คบกันแรกๆผมก็บอกเขาตลอดว่าพี่แบบชอบเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์อะไรอย่างนี้ รอบนี้เซอร์ไพรส์สุดตั้งแต่รู้จักกันมาเลย ผมเองก็แบบตื่นเต้นมากเหมือนกัน
กลัวจับได้ไหมคะ
แต่ ถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้อยู่นะฮะแล้วอยากรู้ว่าเซอร์ไพรส์ยังไงนะฮะ เข้า YouTube ครับผม อเล็กที่ Official นะครับผมคลิปล่าสุด ไม่ได้เลย จับไม่ได้เลยเพราะว่า ช่วงนั้นน่ะคือเป็นช่วงที่ถ่ายหนังหนักมากด้วยครับผมเราก็จะแบบ ไม่ค่อยได้เข้ามาคุยในไลน์ถ้าคุยกันทีก็โทรเลยอะไรเงี้ย วันนั้นก็เลยแบบ ช่วงนี้พอดีเราถ่ายหนังหนักพอดีก็เลยใช้คิดนานมากจะทำยังไงดีช่วงที่อยู่บนเครื่องบินน่ะมัน10 กว่าชั่วโมงนะแล้วเราหายไปอ่ะ จะหายไปไหน เราก็เลยแบบ คิดอยู่นานเหมือนกัน
มีการถ่ายรูปเก็บไว้ด้วย
บอกว่าถ่ายหนังโต้รุ่ง
แล้วเขาก็เชื่อด้วยเพราะว่ามัน
เพราะว่าโบเคย ประสบการณ์อะไรเหล่านี้มาก่อนเพราะว่าเคยถ่ายหนังแบบตั้งแต่แบบนัดคิวนัดเย็น ไปถึงเช้าอีกวันหนึ่งอะไรเงี้ยเขาเคยเจอมาก่อนไงเขาก็เลยแบบอ๋อไม่อะไรเห็นเข้าใจอยู่เป็นหนังผีอะไรเงี้ย
ถึงเช้าอีกวัน
เพราะผมถ่ายหนังผีอยู่ไง
อืม
นั่นแหละครับผม
แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี
ผ่านไปได้ด้วยดีครับผม happy มากตอนนี้น้องกลับมาก็ ลุยงานต่อ
อืมเขาได้รีวิวให้ฟังไหมคะ2 เดือนที่ผ่านไปที่ไปมาแบบเป็นยังไงบ้างเธอยัง
จอย
ก็
ไงจอย
ไม่ถึงกับได้รีวิวอะไรขนาดนั้นเพราะว่า โทษทีส่วนตัวก็แบบคุยกันทุกวัน ก็เลยไม่ได้แบบไม่ได้
มันยังไง มันยังไง
แบบมีมาต้องมานั่งรีวิวเพราะคุยอัปเดตทุกวันอยู่แล้ว
เออก็คือเหมือนไม่ได้หายไปอะเนาะเออแบบว่าลอนดอนแค่ปากซอยมันคือเรื่องจริงนะคะ
ไม่หรอกครับมันก็
เออ
เออ
เรียกว่ามันก็ธรรมดาคนคบกันเราก็ต้องถามไถ่สารทุกข์สุขยิ่งอยู่ไกลยิ่งต้องอยากรู้
เออ
เรื่องที่แบบเกิดขึ้นอะไรเงี้ย
ตำนานลอนดอนแค่ปากซอยมันทำให้แบบอยากมีอาเล็กเป็นของตัวเองเออ
เออ
อ๋อหมด
เออ
ชาวเน็ตเขาบอก
สิทธิ์หมดสิทธิ์จ้ะ
ไม่ หมดสิทธิ์อะจ๊ะเออ
ครับ ไม่มันไม่คือเราแค่ทุกอย่าง มันพอเหมาะพอเจาะเฉยๆครับผมเราเองก็บังเอิญว่างด้วยแล้วเราแบบ ผมว่า มีอีกหลายๆคนครับผมหาไม่ยังหากันไม่เจอเฉยๆ
คิดยังไงกับแฮชแท็กกับตอนนั้นที่ว่าวาสนาของโบ
เออ วาสนาเล็ก
ก็ลองคิดดูว่าถ้าเกิดว่า เอ๊ะเมื่อกี้คิดเอ๊ะจะพูดอะไรวะ
คิดอยู่คิดอยู่นี่จะพูดอะไรจะพูดอะไร
เมื่อกี้ได้คำแล้วนะจู่ๆก็หายอ่ะ
วาสนาโบหรือวาสนาเล็ก
เอ อ
เออ
เขาคู่ควรครับผมเขาคู่ควร
เออแล้วเราก็คู่คนนะ
แล้ว ครับผม น่ะไม่รู้ <laughs> ก็พยายามให้คู่ควรอยู่ครับผม
เออแต่เหมือนบอกว่าช่วงหลังๆเราก็เป็นอย่างนี้แหละธรรมชาติเนาะ
ใช่พวกเราก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับผมไม่ได้แบบมี ไม่ได้มามีกฎหรือว่ามีแบบ ตั้งข้อจำกัดว่าจะต้องอย่างโน้นอย่างนี้ห้ามไปโน่นห้ามไปเราก็อยู่กรุงเทพหรืออยู่ไทยเราก็ไปไหนมาไหนใครๆเจอตลอดอยู่แล้วเราเป็นแบบ ค่อนข้างเป็นคู่ที่ เพราะคือโชคดีที่เราได้เจอเขาเราเองก่อนหน้าเจอเขาเราเองก็สบายๆของเราออกไปไหนมาไหนของเราเองอยู่แล้วพอเจอเขาเขาเป็นแบบนั้นด้วยเหมือนกันพี่ไปไหนหนูพร้อมไปด้วยมันก็แบบเลยสบายแล้วก็เข้ากันได้ดีครับผม
ช่วง2 เดือนที่ผ่านมาถือว่าเร็วหรือนานสำหรับความรู้สึกของอาเล็ก
นานมาก
หรอ
นานมากคือมันด้วยความที่เรา เป็นช่วงที่ทำงานหนักด้วยครับเข้าใจไหมเวลาทำงานหนักเวลามันก็ผ่านไปช้า อยู่แล้ว
อืม
แล้วคือ โบไม่อยู่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วแบบมันเหมือนมันไม่มีวันพักไม่มีวันได้แบบ ได้ทิ้งตัวหรือว่าได้อะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกนานมากหลายๆองค์ประกอบ
ถ้าเกิดว่าอนาคตโบบอกจะบอกว่าอยากจะไป
ไปเรียนอีก
เรียนต่ออีก
เออ
อาจจะ
ไปเรียนด้วย
อะไรจะไปด้วยเลยเหรอเออคือมันแบบว่าห่างกันแล้วมันใจจะขาด
ไปด้วยใช่ คือมันมีความรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะมันมีความรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยเขาหน้าไม่ให้ไปเรียนแล้วอะไม่ไหวอะแบบเนี้ยไม่งั้นพี่ต้องไปด้วยอะไร
โอ้โห
แต่เพื่ออนาคตนะหมายถึงว่าอนาคต
เงี้ย
แต่เราของเขา
เพื่ออนาคตของเขาอะไรอย่างเงี้ยอนาคตถ้าขอจะไปเรียนต่อแบบ
ก็เราก็ไปเรียนด้วยไง
ปี
เอาตามไปเลยเหรอ
เราจะได้มีอนาคตด้วย
ก็คือว่าไปด้วยกันเลย
คือยังไง
เออทำไมอะ
ก็คือว่าเราจะไม่หยุดเติมโบ
ทำไมอะ
เออ
มีอะไรป่ะ
เออ มา <laughs> มันจะได้หลายปีแล้วนะ
เออเออเออ
เออก็คือถ้าเขาขอไปอีกสัก6
โอ้
เดือนปีหนึ่งนี่คือไม่ได้ละต้องไปด้วย
อันนั้นน่ะคนที่จะไม่อนุญาตไม่ใช่ผม <laughs> จะเป็นคนอื่นๆรอบตัวมากกว่าผู้จัดการ
อ่า
อ๋อเขามีงานอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ครับผม
มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่แบบโบไปอยู่ที่นู่นแล้วเจอคนไทยที่นู่นทักทายอะไรอย่างเงี้ยพี่ฝนว่าแบบ
ครับ
มา2 เดือนพูดภาษาได้หรือยังพี่อยู่4
อืม
ปีแล้วยังไม่ได้เลยอะไรเงี้ยอันนี้ได้เห็นข่าวบ้างไหม
ครับ
เอออันนี้เขามาปรึกษาเราไหม
คะแบบ เขาคุยกับพี่ฝนอะไร
ก็มีคือมันก็มีคนแบบ ด้วยความที่มันมีการแบบ ใน TikTok หรืออะไรเงี้ยเขาเอาไปพูดกันแบบไปพูดว่าแบบโบโอ้ยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้หรอกมั้งเจอแต่คนไทยเนี่ยแต่จริงๆจริงๆคือต้องผมต้องออกมาปกป้องโบก่อนว่า พูดได้แบบผมแบบประทับใจมากๆเลยอ่ะพูด พัฒนาขึ้นแบบผมประทับใจมากๆคือแบบ
skill เขาเป็นยังไงบ้างตอนเนี้ย
ถึงแม้ว่าในโลกโซเชียลเขาอาจจะดูได้เจอคนไทยเยอะแต่ว่าจริงๆแล้วในชีวิตเขาที่ไม่ได้อยู่ในโซเชียลคืออยู่แต่กับ
อืม
ชาวต่างชาติ
อืม
ที่ไปเรียนด้วยกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตอนนี้โบก็คือสื่อก็คือแบบ สื่อสารได้ พัฒนาขึ้นเยอะมากคือจนผมรู้สึกแบบภูมิใจเป็นเหมือนเป็นพ่อภูมิใจลูกเรียนเก่งอะไรเงี้ยอืม
เออ เออ
ผมว่าก็มีทุกแบบแหละครับแต่ว่า ก็เนี่ยเขาเก่งขึ้นเยอะ
เออ
อืม
ใจอะเนาะ
ภูมิใจพ่อภูมิใจในตัวหนูมากลูกอืม
มีแบบว่าให้เขาลองสอนบ้างไหม
ฮะ
ลองให้เขาลองสอนบ้างไหม
เออ speak
test ภาษาอะไรอย่างเงี้ยเอ
เขาเออเขากลับมาเขา speak อะไรบ่อยสุดอ่ะ
อ
อันนี้
บอกรัก
Honey baby love you
บอกรัก I love you
อ๋อพอดีไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาบอกในนี้ครับผม
ตรงนี้มีแต่โบไงตรงนี้มีแต่โบ
เออ มีโบหนึ่งโบสองนะ
เออโบ
อ๋อเหรอ
โบจอยนะ
สามเออ
มีโบท็อกไหม
โบราณ โบราณก็มีนะ
โบราณก็มีเยอะอยู่
เออเดี๋ยวดูก่อนใครโบท็อก
เอ
โอ้
อมีแต่โบราณตรงนี้มีแต่โบราณ
เออครับผม
แต่ก็เรียกว่าคือเขาก็ได้ใช้ในชีวิตประจำวันแล้วใช่ไหมภาษาที่เขาไปเรียนมา
ใช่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 อืม
ก็โอเคเนาะแต่ว่าเราก็
คือเรียกว่าการไป อังกฤษของโบคือนอกจากไปเรียนภาษาแล้วเรียกว่าเป็นการไป เพิ่มประสบการณ์ชีวิตให้ตัวเองด้วย ครับผมก็ถือเรียกว่าถือว่าเป็นประสบการณ์ดีดีครั้งหนึ่งในชีวิตของน้องที่แบบได้แบบ เรียกไม่เคยเลยนะ
อ่า
ที่ได้ออกไปใช้ชีวิตแบบ ในที่ที่ ไม่มีใครเลยไม่มีคนรู้จักเลยอะไรเงี้ย ก็ถือว่าโตเรียกว่าน้องก็โตขึ้นแล้วก็ได้พัฒนาเรื่องภาษาอย่างที่เขาหวังไว้ด้วย
เพิ่งผ่านวันเกิดมา
ครับ
มีของขวัญพิเศษจากโบไหมครับ
ทำไมเงียบอ่ะ ไม่คิดนานอ่ะ
ฮะ
อันนี้ชาวเน็ตฝาก
เออ
เออ ตอบว่าไงดีอ่ะ
เออ
เฮ้ยมีอ้ำอึ้ง
เออ
ต้องสงสัยกันใหญ่เลย
ทำไมคิดนานจังอ่ะ
ฉันบอกว่ามีหรือไม่มีของขวัญวันเกิด
เดี๋ยวไปเอาวันนี้
เอาเหรอ
อ๋อ
เอาเหรอ
ของเพิ่งมาของเพิ่งมาน้องบอกของมาช้านิดนึงอะไรอย่างนี้ก็เลยเพิ่งวันนี้เดี๋ยวเจอกันพอดีก็เลยเดี๋ยวได้วันนี้
เออ ต้อง pre-order เหรอคะของต้องแบบ
เขาสั่ง
ถามโบนอะไรยังไม่ได้
อ๋อ แต่รู้ไหมคะว่าเป็นอะไร
อืม
เออ
ไม่รู้
อ๋อเหรอ
ยังไม่รู้ยังไม่รู้
เขาถามเราไหมว่าเราอยากได้อะไร
ก็มีถาม
อืม
พี่บอกพี่ไม่ได้ต้องการอะไรแล้วตอนนี้
ต้องการแค่
ต้องการแค่
ต้องตอบด้วยเหรอ
ต้องการแค่ ต้องต่อกันนิดนึง
แต่คือเขาก็มีเตรียมของให้แต่ยังไม่ได้แค่นั้น
ใช่เขาก็แบบขอโทษตั้งแต่วันเกิดเลยว่าแบบพี่หนูขอโทษนะของขวัญพี่ยังมาไม่ถึงอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
สงสัยจะ import มาหรือเปล่า
แต่
ไม่ใช่หรอ
ของแรของแร
ฮะ ฮะ
จะอวดให้เห็นไหม
เออแบบได้ปุ๊บลงปั๊บเลยอ่ะจะได้ทำข่าวทีเดียวเลย
ของขวัญอะของขวัญ
บีเลตบีเลตบีเลต
ตอนเย็น จะได้รอ
เออ belated birthday
มันจะได้มีภาพ insert ไปเลย
เออจะได้รอ
ให้พี่ๆลำบากกันนิดนึงแล้วกันเออ
ก็คือไม่อวด
ไม่อวด
อ้าวเหรอ
ผม <laughs> ยังไม่รู้เลยว่าคืออะไรครับผมแต่น้องก็มีให้อยู่แล้ว
เรามีอะไรในใจไหมคิดไว้ในใจว่านี่ต้องเป็นของขวัญวันเกิดเราหรือก็ชอบแบบทุกอย่าง
เออ เดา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 เออ
ซอกแซกอ่ะ
ก็นิดนึง
ไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นครับผม
เออ
เราคือ เข้าใจเลยว่าแบบพอถึงวัยหนึ่งอ่ะ เราจะเริ่มรู้สึก เริ่มรู้สึกแบบเฉยๆกับวันเกิดตัวเองหรือว่าแบบ คือแต่คือคนที่แบบเขาตั้งใจจะเซอร์ไพรส์หรือทำอะไรให้เราในวันเกิดเราดีใจนะแต่แบบตัวเราเองอ่ะไม่ได้หวังว่าแบบเฮ้ยจะต้องมีคนมา happy birthday เยอะๆจะต้องมีของขวัญเยอะๆเราแก่แล้วอ่ะ
แล้วเขาไม่มี spoil หรอว่าชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
<laughs> นี่ก็ซอกแซกอีกคนเหรอ
ก็เราก็อยากมันก็จะได้มีเขียน
เออ
ผมยังไม่รู้ผม
ข่าว
แบบอันนี้ชิ้นเดียวในโลกนะอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่รู้ผมยังไม่รู้
เออ
ยังไม่รู้ยังไม่รู้เลยครับผม
สั่งทำหรือเปล่า
น่าจะสั่งทำก็น่ามีชิ้นเดียว
แต่วันนี้น่าจะได้เห็น
พรุ่งนี้หรือเปล่าของมา
ทางโซเชียล
เอ๊ะ ไม่รู้เหมือนกันยังเป็นเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น
ถ้าสมมติว่าโบติดตลกนะพีคเก็บเงินปลายทางอย่างเงี้ย
เออ
เก็บเงินไป
เก็บเงินปลายทางเก็บเงินปลายทาง
มันจะมีไหมเนี่ย
ติดตลกมาอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่
เออ
ทำไงดี
น่ามีนะ
เคยมีอะไรแบบนั้นนะ
มันไม่น่ามี
เออไม่น่ามีไม่น่ามีไม่น่ามี
ไม่น่ามีเนาะ
ก็รอลุ้นรอลุ้นเอา
อืมครับผม